กะเป็นมื้อสันวันดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นมื้อยกยอเนาะหรือทางบ้านน้องไก่ทองพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางครอบครัวเพิ่นก็นี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพร้อมเพรียงกันเนาะ นี่ผู้คนก็มาหลายเนาะโอ้สบายดีเด้อเจ้าภาพ
สบายดี
สบายดี เป็นอะไรมื้อนี้คึกคักดีเนาะคนเนาะ
โดย
หลายขนาดย่อได้บ่ส่ำนี่เสาเบาอยู่เนาะ
โดย โดย
ยังบ่ทันได้มาเบิดบ่นี่หรือแนวใด
โดยยังบ่ทันได้มาหมด
โอ้ยังบ่ทันได้มาเบิดเนาะ
โดย โดย
โอ้เมนูมื้อนี้ก็เป็นอิหยังปลานิลบ่
โดยปานิน
อืมพอกินอยู่ดอกเนาะหุ่นซอยลาบบ่หรือแนวใดว่าอ้าวสบายดีเด้ออืมเฮ็ดหยังกินนี่เฮ็ด
ซอยป้านี่แหละ
เฮ็ดลาบหรือเฮ็ดก้อยนี่
ซัวซัว
ซั่ว
แม่น
ซั่วดิบนี่บ่
บ่ลวกกันแล้ว
โอ้โอเคบัดนี้ทางสร้างก็ได้ส่งสัญญาณแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเตรียมตัวจะยกยอเฮือนได้แล้วพี่น้องเพิ่นว่ามันมันติดมันติดเออเออระวังเด้อระวังไม่ไม่ทับเออระวังไม่ทับขาค่อยๆเด้อค่อยเด้อคนข้างหลังอ่ะต้องข้ามไม้เออเลยอึบอึบ จับจ่ายใช่เพิ่นก่อนพี่น้องจับจ่ายจับจ่ายจ่ายอ่าเฮ้ยเออระวังเด้อระวังเด้อจ่าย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 พังนะระวังระวังระวังดึงดึงดึงไว้ดึงไว้ดึงมาดึงมาดึงกลับมาเออเอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะก็ยินดีเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวหลาสายบุญคุณธรรมคือเก่าพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวและ เอฟ ซี ทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นมื้อยกยอเนาะหรือทางบ้าน น้องไก่ทองพี่น้องเอ้ยเนาะทางครอบครัวเพิ่นก็ว่านี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพร้อมเพรียงกันเนาะนี่ผู้คนก็มาหลายเนาะโอ้สบายดีเด้อเจ้าภาพ
สบายดี
สบายดีเป็นอะไรมื้อนี้คึกคักดีเนาะคนเนาะ
โดย
หลายขนาดย่อได้บ่ส่ำนี่เสาเบาอยู่เนาะ
โดย
ยังบ่ทันได้มาเบิดบ่นี่หรือแนวใด
โดยยังบ่ทันได้มาหมด
โอ้ยังบ่ทันได้มาเบิดเนาะ
โดยโดย
โอ้เมนูมื้อนี้ก็เป็นอิหยังปลานิลบ่
โดยปานิน
อืมพอกินอยู่ดอกเนาะหุ่นซอยลาบบ่หรือแนวใดอืม
เขาก็เอาไปเลยเขาจุดสไลด์ฮะ
นี่พี่น้องเอ้ย
เอาไปตีเอาบอลที่บอกบอกได้อยู่
พ่อครัวแม่ครัวอ้าวสบายดีเด้ออืมเฮ็ดหยังกินนี่เฮ็ด
ซอยปลานี่แหละ
เฮ็ดลาบหรือเฮ็ดก้อยนี่
ซัวซัว
ซั่ว
แม่น
ซั่วดิบนี่บ่
บ่ลวกกันแล้ว
โอ้โอเคเป็นตากินอยู่พี่น้องเอ้ยคักอยู่เพิ่นเฮ็ดปลานิลพี่น้องเอ้ยเนาะอืมนี่มื้อนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงกว่าๆพี่น้องเอ้ยเนาะทางสร้างเพิ่นกักกะเกียมมันอันนะพี่น้องเอ้ยเสาแปลงเสาไว้เป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะนี่ทางอันซุเพิ่นก็ถมขึ้นมาพี่น้องเอ้ยถมตีนเสาขึ้นมาพี่น้องเอ้ยมันก็สูงได้ที่พอดีเลยเนาะอ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้ทางสร้างก็ได้ส่งสัญญาณแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเตรียมตัวจะยกย่อเฮือนได้แล้วพี่น้องเพิ่นว่าคุณสร้างเพิ่นส่งสัญญาณเนาะเคลื่อนย้ายหวีเสาก่อนพี่น้องเพิ่นว่าโอ้ระวังเด้อนี่อันนี้ก็เป็นอันต้นยอต้นอันนั้นเนาะต้นคูนต้นกล้วยต้นอ้อยพี่น้องเอ้ยนี่เตรียมไว้แล้วนี่มันมันติดมันติดเออเออระวังเด้อระวังไม่ไม่ทับเด้อระวังไม่ทับขาค่อยๆเด้อค่อยเด้อคนข้างหลังอ่ะต้องข้ามไม้ เอาระวังเด้อระวังเด้อ
แม่ล่วงแม่ อย่าล่วงแม่ฟังแม่ จ่ายจ่ายจ่าย รัวรัว
สบายดีน้องปุ้ย
โดยสบายดี
เฮ็ดหยังน่ะแต่เช้าล้างถ้วยล้างบวง
โดย
อืมเฮ็ดของกินบ่
โดย
อืมว่าคนมายอเฮือนมื้อนี้หลายเนาะ
โดย
เป็นอะไรความรู้สึก
ดีใจ
สิได้เห็นเฮือนเลยเนาะ
โดย
โอ้ขอท่าเลย
ดีใจแห้ง
สงสัยตื่นเต้นแฮงเบิ่งคักล่ะพี่น้องเอ้ย เนาะอาการ
ตื่นแต่แต่สี่โมง
ตื่นแต่สี่โมง
โดย
นึ่งข้าวแล้วเนาะ
โดย
อ่าความรู้สึกเขาตื่นเต้นแฮงว่าจังนี้
โดย
ครั้งแรกที่ได้เห็นเฮือนเป็นของเจ้าของเนาะ
โดย
โอ้สู้ๆเด้อ
โดย
เอาเป็นกำลังใจให้เฮ็ดเวียกต่อ อ่าพี่น้องเอ้ยอืม เพิ่นก็สิอันน่ะตีจ่ายพี่น้องเอ้ย อืม ถือว่าคนก็มาหลายพอสมควรพี่น้องคึกคักดี หุ่นทางพ่อน้องไก่ทองก็ซอยเขาพี่น้องเอ้ย นี่ทางอ้ายเพิ่นเนาะก็บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้พี่น้องเอ้ย เอาแป้นมาแล้ว ไปกินไปเก็บเพิ่นว่า ขยันขนาดเนาะสองพ่อลูกนี่เนาะ <laughs> สมก็อยากได้เนาะสบายดีเด้อ
โดย สวัสดี
อืมเป็นจังไดบาดนี่ เป็นมื้ออันน่ะ ค่ำคูนนะบัดนี้เนาะ
โดย
มื้อยอเฮือนครั้งแรกเลย
โดย
ความรู้สึกของเฮานี่ เป็นจังได
ดีใจ
อ่าน ครั้งแรกบ่ที่เฮาเห็นมีเฮือนแบบนี้
โดย
มีเฮือนใหญ่แบบนี้ครั้งแรกเนาะ
โดย
แต่ก่อนก็นอนในกระต๊อบอิหยังนี่เนาะ
โดย
แต่ว่าพอได้เห็นแบบนี้มันก็ ความรู้สึกในใจของเฮานี่
โดย
สุดยอดเลยไปไปไปย่อมันนี่เขาเตรียมแล้วเอ้าพี่น้องเอ้ย อ่ะ
แบ่งเด้อแบ่งเด้อ
สิได้ย่อแล้วบัดนี้
จ่ายจ่ายเฮ้ย
อืม เอาเด้อเอาเด้อ แข็งมือแข็งตีนเด้อ
ทางกลางทางกลางแบ่ง
<laughs>
อย่ามาอีกอย่ามาอีกอะไร มุดใส่เลย
โอ้ เลยอึบอึบ
ใจ
<laughs> จับจ่ายใช่ไหมครับพี่น้อง
ยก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 
จับจ่ายจับจ่ายจ่าย อ่ะพี่น้องจับจ่ายเพิ่นนี่ <laughs> ซอยน้ำแท้นี่พี่น้องเอ้ย นี่เด้อ พอได้อยู่ได้อยู่เออได้อยู่พี่น้องเอ้ย จับจ่ายเพิ่นน้ำแน่ <laughs> เห็นได้ต่อบาทนี่
ขึ้นธรรมดาเด้อ
อืม
อาจารย์เนาะ อ๋ออยากไปมุดเดือดเชื่อเลย ล่วงแม่ แบง
เอาเด้อเอาเด้อเตรียมเด้อเตรียมเด้อ
เบิ่งเศร้าเด้อเกิดผู้ลวก
เลย เออระวังเด้อระวังเด้อ จ่าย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 พังนะระวังระวังระวังดึงดึงดึงไว้ดึงไว้ ดึงมาดึงมาดึงกลับมา เออ โอ้ยอันตรายเลยพี่น้อง โอ้ ย่อย่อย่อ เฮ้ยไปตะตกใจน้ำพี่น้องเลย เลยเลยเลยลงเลย ผม <laughs> ยังบ่ได้อยู่ เท้าตัวนั้นมันบ่เข่าคุณ โอ้เกิดปัญหาอะไรพี่น้องมันเนี่ย
ขอบใจนะ
เป็นอะไรเอาคอนตีเด้อ
ยกก่อนยกก่อน
โอ้ยยังน้อยเดียวหนึ่งน้อยเดียวหนึ่ง
บอกเอาคอนเอาคอน
คอนตีคอนตีจับไว้เด้อจ่ายเด้อ
กอบตะนองจ้ะ กอบตะนองจ้ะ
เออเออได้แล้วบัดนี้เออ เอาเลยโอเค ดึงกลับขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ดึงกลับขึ้นมาก็ว่าเออ โอเค พอ อ้าว พี่น้องเอ้ย <laughs> ນີ້ໄດ້ອາຈານເນາະ ນີ້ແຫຼະອາຈານເຮົາເນາະ ອາຈານສູດເສົານີ້
นี่แหละอาจารย์
ເອີ
ຄືຄືຫຍັງເພິ່ນເອີ້ນ
ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າ ອັນເຄື່ອງຄ້ຳຂອງຄູນນີ້ ມືຍໍເຮືອນຍໍຊານ
ໃບຄູນໃບຍໍເນາະ
ອ່າ
ໃຫ້ຄ້ຳໃຫ້ຄູນໃຫ້
ເອີ
ມີແຮງ
ສະບາຍດີ
ເອີ ດີໃຈຂະໜາດ ສະບາຍດີບໍ່ເນາະ ສະບາຍດີ
ມື້ສັນວັນດີ
ເອີ
ຍໍຊານ
ເອີ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເອີ ອັນນີ້ອັນນີ້ກໍມັນໄປທາງນີ້ເລີຍເນາະ
ເຈາະຮູໄວ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກຳລັງຊິຍົກວີທີສອງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เอาเด้อเด้อเด้อ ตั้งไหมตั้งไหม
เอาลงเอาลงกันเอาลงกัน
ไม่ไม่
ไม่ข้ามมา
ไม่ข้ามไม่ข้าม
ยกนี่นะไม่ข้ามนี่นี่
ข้ามเนี่ยข้ามเตียงข้ามเจ้ย
ยกขึ้นแล้ว
ยกขึ้นแล้วไหม ฟ้าแรงฟ้าแรงเข้าไปที่
แต่ก็น้องเนาะอะไรละแต่ก็น้องอะไรแต่ก่อนเออเพื่อนใจนึง
เอออันนี้เจอเลย
เอ๊ะเพื่อกลางสิ
ตาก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 
ตากมาเลยแต่อยู่น้องขัดกันไปอ๋อดูแต่เจียวไว้แต่เจ้าเจียวไว้
ทองเรีย
เออเรียโลเรียโตน้ำแยกก่อน
ตำหมักพริกมันตำเตียวคำแมนอยู่ไทยตำเตียวเนี่ยคือเพอนะเตียวเตียวหรือเตียว
เตียว
เตียวอ๋อหมักพริกพี่น้องไอ้เตียวอ๋ออ๋อโถหม้อพดอยู่อกๆอยู่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บนะมันสิลวกสงสัยสิเห็ดซั่วซั่วสุกหรือลาบสุกเนาะอืม <laughs> มืออาชีพนั่นนี่เนาะมือมือโปรมือสังหารเห็ดคงเห็ดอยู่ครัวกินพุ่นนะอืม
เรียวเด้อ
พุ่นมาเลยครับน้องพร
ปลาเรียวป้าป้านางเอ้ยปลาเรียวป้า
อืมสาวนาง
เดินเย่
พากันมาแต่ไสนะฮะสวัสดีน้องๆพากันมาแต่ไสนะ
เอาผัก
ฮะมาแต่เอาพักพี่น้องเอ้ยค่อนข้างจะขี้อาย
ปลาเรียวล่ะ
เนาะ
เรียว
สบายดีลูก
โดยสบายดี
อืมสบายดีน้องพรมื้อเช้าได้โตปลาฮะบ่ถือมันหลอนซื่อๆนะมีอยู่บ่แนวกินมันนะจะต้องไปหาใส่ในริมป่าในริมหยังปลาคอหึไปไปตกเบ็ดปั่นนี่เนาะอืมเอาสู้ๆเด้อเป็นจะได้มื้อนี้คนมาหลายในเฮือนนี่เขามาเฮ็ดหยังฮู้บ่นี่เออเขามาเฮ็ดเฮือนเนาะ <laughs> ดีใจอยู่บ่เลยดีใจสุดๆเลยเนาะ อืมอ่าสิถามน้องไก่ทองสวัสดีกันทองอีกสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง <laughs> คนมายังในเฮือนเจ้าเนี่ยเขามาเห็นยังมื้อนี่เฮ็ดเฮือน ดีใจบ่เฮือนนั่นสิได้เฮือนเป็นของตัวเองเนาะเออเฮือนงามเด้อบัดนี้เนาะแต่เก่าเด้เฮือนเฮือนเจ้าเป็นจังได๋แต่เก่าเฮือนบ่งาม ตอนนี้งามแล้วบ่โอ้ดีใจนำเด้อดีใจนำคือสิงามเนาะเบิ่งคนมาเฮ็ดบ่ก็หลายเนาะไม้กับไม้เส้นบ่งามเนาะความรู้สึกของเฮานี่ดีใจขนาดเลย <laughs> ดีใจหลายๆเพิ่นว่าเอ้าโอเคอืมพี่น้องเอ้ยเนาะคุณเพิ่นก็สิได้ยอเป็นวีที่สองแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอืมทางอันหมอพราหมณ์เพิ่นก็สิรดน้ำแล้วพี่น้องรดน้ำมนต์แล้วพี่น้องเอ้ยน้ำคำน้ำคูนเพิ่นว่าอืมอืม
เอาละ
อืม
คันอยู่อยู่ลุ่มนั่นซุ่มเย็นดุได้ดอกมันมาเนาะคันอยู่พี่นั่นซุ่มเย็นดุได้คันอยู่พี่ไกลแน่
ก็เลยเปียวดอก
นะ
ดอกก็อัน
อืม
ดอกน้อยฟังดอกนี่
เอาเนื้อให้ดับเลยเนื้อให้ไป
นับเท่าไหร่
เอา
ในบ่แกบ่เตะเตะตอบบ่ก่อยอ่าชอบไอ้ยังยัง
เออ อืม
ในบ่
เออ ยัง
ในบ่
ยัง
ในในบ่
ยังเอา
เอาบ่เพิ่นว่า
เออก็
เอาบ่
อ่ะ
เอาเด้เอาเออ
มาเลยจุบาทมุนนุการตลับอะไรนะ
<laughs>
อ่าอ่อน
พี่น้องเอ้ย
มียอดทอดตายโลก
อืม
ลงมาทอขึ้นมันไล่ลงโพ้นมันมีบ่ให้อยู่ถึง
อืม
เจ้าเรือปลาอ่าเอานมชมชุดแน่น้องนี่เปียแรกนี่เอาปลาแรกในอ่อนดู
เรียบเอา เอาดอกอ่อนเนี่ยเอาเอาเอาอ่อนเบิร์นเลยจะที่ใจอีดีไม่แห้งเลยที่ตะก้อยเอา
เออ ดอกนั้น อ่อนชกอ่อนบอนนั่น อยู่ดีมีแห้งจุติเชื่ออยู่ดีก็เอาอยู่ดีมีแห้ง
มันเคยว่าใกล้เอามันก็เรื่อยไง
เออ
เอาเรื่องตรง
เฮ้ยในเฮือนดีว่าได้ลูกสามลูกสี่เดือนหนึ่ง
มีแซวกันอีกพี่น้อง
เดี๋ยวน้องอยู่ก่อน
สับรับไงบ่
น้องเออก็เออ
มัดอีกเป็นนั่น
ก็เอานี่
เสาที่สองครับ
นมไม่ละอ่อน
อันนี้อันนี้เมียนะกับผัวมัน
จืด
ผัวมันสูง
อ้าวดูดีแห้งเอาเลยเลยแต่ละตีก็เรียกเอาเลยจ้ะ
เอาพี่น้องเอ้ยเตรียมเตรียมวีที่สองพี่น้องมันก็จะได้ยกแล้วมันนะ
ลองเปียอะไรไม่เหรอหน้าตาปะพูดอะไรกับอะไรเอาเอาละตะโก้เหรอเหรอ
Rồi đấy.
รอเหี้ยบาระ
โอ้ เอายกขึ้นยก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 
ตูดเลยลากไปเลย ลากไปเลยทางนั้น เวลามัน
เอาจัดจัดลุมจัดลุมมานี่จัดลุม เดียวตะเดียว จัดน้ำมันเอาเรื่อง อย่าพักอย่าพัก เอาลงสองสองลง
โอ้สุกได้สุกโอ้ดอกสุกสุก
เออเออ
ปาแล้วจัด
โยกแม่เดียว
ฟังแนวนี้ก็ต้องมาถูก
อาจารย์ให้แล้วพี่น้อง
โยกแม่ไปกัน
โอ้ยชุกกระชับไม่ได้จัด
เสียนใจครับ ดึงกลับมาดึงกลับมาอีกนิดนึง ดึงกลับมาดึงกลับมา เออเอาอีกเอาอีก เออพอดีพอดีบัดนี้
ไม่มีดิ
มีเป๊ปซี่
โอ้ยสมัยวางหันปูกับยาวหันภาคนี่ไปนับอันนี้ว่าได้มุ่งมุ่งหญ้าอีก สับภาคเปิดเปิด เข้มก็เข้มนะโอ้ยภาคเปิดเปิดนี่ก็เขาปูไม่เห็นว่าบ่ได้ลูก ชิเจ้าก็ยังไงแต่พอชิเจ้าหันก็ยังพอแห้ง ภาคฉับไปแบกมาเพบานนี่มัน มาเปิดเปิดเปิดแล้ว ปู ก็ยังไม่ลูกไม่เต่าไม่ลานเธอชื่อทอดเท่าปานนี้
อ๋อ
อ่า คุณเว้าเรื่องไล่น้ำหมู ไล่น้ำข้น หมูไหลตกก็ยังได้
โดยโดยแม่นแหละเนาะมันทันสมัยอะ อืม
แอนคู่มือนี่เขาเขากินกับน้ำดื่มว่าหันป้น ไปหางัวควายอยู่โคกนี่ก็น้ำว่าจะเห็นก็ หูบโลด
ตะกี้มันยังบ่ทันเคมีเคมีหลายเนาะ
มันบ่ได้มีเคมี
ซุมื้อนี้
เห็นหน้ากะ
เออ
ใช้แต่งัวควาย
โอ้
หกฉลัก
แม่
เดี๋ยวนี้ครับบ่มีพุยก็บ่ได้กิน
ฮันเด้เคมีแล้วบัดนี้ไปกินน้ำก็ยากแล้วบัดนี้เนาะ
มีแต่พุยหมด
เออ
ข้าวกินคู่มื้อนี่ก็เคมี
อืม
แกงกับแป้งนัวก็ยังเคมีกินคือ
เออแม่นแม่นแม่น
อายุคนคู่มื้อนี่มันบ่ฮอดร้อยปีมีแต่เจ็ดสิบหมด
นั่นเด้ โอ้บ่ฮอดซ้ำเจ็ดสิบก็ได้อย่างยาก
เจ้าฮอดแล้วบ่สาวบ่
โอ้คอยหาก็ได้สิบห้า
<laughs> พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นวีที่สามพี่น้อง วีสุดท้ายแล้ว
อย่าแข่งนะค่อยเด้อ แข่งค่อยชิงกันเด้อ ยากคนให้มีได้ จ้า มันแช่เจ้ากูเตียงนะผู้บน มันไปเกี่ยวได้มันไปเกี่ยว
จ่ายรุดพี่น้องเอ้ยต้อง
สำคัญผู้ช่องตีนนั่นต้องซุกตีนเช้าใช่ให้มันเข้าหูนะแม่
เอาติดเช่ารถมาจับใส่แล้วมันลงตุ๊บ
อ่า
เคยเคยแล้ว
เออพอแล้วฉัน
เคยสร้างเคย เคยล่าบ่เนี่ย
เอออย่าเกินขาเด้อเอาผู้นี้งามขา
โชค
โอ้ยกระตะปดแว่นแหวตะไคร้เชื้อตะปู เอาพอ เกม
เรือไอเปลี่ยนใจเอาเนาะ
ยกไปแถวกัน
เอาเด้อเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> อันตรายพี่น้องเอ้ย เอาดีเด้อดีเด้อ
เอาลงยกยก ยก ยกยกยก ยกยก
ยังข้างนั้นยังข้างนั้น
เอาไป มาชุบอ่ะชุบอ่ะ เอาลงวัด เอาวัด อ๋ออ๋อเอาแล้วแต่ช่างมันจบ ไปแล้วกูมือก็เด้อ
อ้าวพี่น้องเอ้ย จบแล้วบ่
จบแล้ว บ่
จบพิธีแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ย
มันบ่บ่มีเมียเย็น
ดีใจหลายๆสัน
จบแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่ เสร็จแล้วเพิ่นว่าเนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ต่อไปก็ ทางอัน เอ่อ พ่อน้องแม่น้องกระทองก็จะได้ย่อเข่า อันผู้ที่มาซอยเวียกซอยงานเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเวลาก็นี่แหละได้อัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่ง อันนาวันนี้เนาะ คือได้ยกย่อเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ้าว โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็สิได้ ติดตามกันต่อไปอีกเนาะ คลิปนี้ก็สิได้จบลงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บางคนก็เมือ ฟ้າวเมือ บ่กินฮอดข้าวพี่น้อง นี่เตรียมมัน อันนี้ของอยู่ของกินมาຍໍแขกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอเคพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิได้ขอตัวล่ำลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ฝากไปติดตามคลิปตอนต่อไปพี่น้อง โอเค พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย.